สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ 12 ถึง 18 กุมภาพันธ์ ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะครับผม เช่นเดียวกับสร้อย Amethyst นะฮะ โอเค เดี๋ยววันนี้เรา มาเกริ่นกันนิดนึงนะครับในเรื่องของเรื่องราวของความรักนะฮะวันนี้ผมอาจจะเน้นหนักหน่อยในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับเพราะว่า เป็นพลังงานในช่วงของValentine's นะฮะ วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับผมใครมี plan อะไรกับผมคิดว่า เป็นผมรู้สึกว่าไอ้ reading เนี้ยเป็น reading ที่เหมาะสมมากๆเพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันมีช่วงก่อนที่จะถึงวันวาเลนไทน์นะครับผม 12 13 ใช่ไหมแล้ววันที่ 14 คือวันวาเลนไทน์แล้วก็หลังจากวาเลนไทน์ก็คือมี before นะครับหรือก่อนวาเลนไทน์แล้วก็ after Valentine นะฮะซึ่งจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยปรับสถานการณ์หรือเข้าใจกับภาพรวมของจักรวาลที่จักรวาลมอบโอกาสหรือว่ายื่นสถานการณ์บางส่วนให้นะครับแล้วคุณเองก็ปรับใช้กับแต่ละพลังงานขึ้นอยู่กับราศีของคุณนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย เรามาเริ่ม นะครับผม deck นี้ทำความรู้จัก deck นี้ก่อน deck นี้เนี่ยเป็น deck ที่ผมชื่นชอบมากๆนะฮะจริงๆตั้งแต่เริ่มต้นช่องเมื่อประมาณ4ปีที่แล้วนะครับ นี่คือ Botticelli's นะฮะ โอเค Botticelli's นะครับ deck นี้นะ เป็นพลังงานแล้วก็มันค่อนข้างสวยเพราะว่ามันเป็น Golden Tarot นะครับผมใครที่รู้ว่า Golden Tarot ก็คือ Golden ก็คือมีการเคลือบทองคำนะฮะ ไว้บนไพ่นี้นะครับผม โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันเลยดีกว่านะครับผม ราศีมังกรนะครับ พลังงานของชาวราศีมังกร โอเค คุณพลังงานของตัวคุณนะฮะดีลอยู่กับเรื่องของคู่แน่นอนคุณได้ Two of Cups เป็นการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับคู่แน่นอนผมคิดว่าในช่วงของ สัปดาห์นี้เนี่ยคุณดีลอยู่กับคู่ตัดสินใจด้วยพลังงานของ Five of Cups Ten of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่สำหรับชาวราศีมังกรเหมือนกับคุณเองเปรียบเทียบความสัมพันธ์หลักของคุณอยู่นะฮะด้วยพลังงานของ Ten of Pentacles ในพลังงานของจักรวาลนะเมื่อเทียบกับพลังงานของตัวคุณที่เป็น Two of Cups Two of Cups เนี่ยมันเป็นพลังงานที่เหมือนกับคุณเองพิจารณาเรื่องของความต้องการของคุณ เทียบกันกับความต้องการของสิ่งแวดล้อมภายนอก อย่างเช่นอาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนของคุณเสร็จแล้วอาจจะมีเรื่องราวหรือมีความขัดแย้งกับ เรื่องของครอบครัว เรื่องของคนที่อยู่ในครอบครัวญาติพี่น้องนะครับผมพ่อแม่ หรือบางส่วนของคุณอาจจะซีเรียสจริงจังมากขึ้นในเรื่องของคู่เนี่ยอาจจะเอาขึ้นไปพูดกับครอบครัว หรือว่าเดินหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมากขึ้น บางส่วนของพวกคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบเหมือนกับไปพูดคุยหรือว่าไป ต่อรองผม จะเรียกว่าอะไรต่อรอง negotiate มันไม่เป็นลักษณะมันเป็นเหมือนกับ นะเขาเรียกอะไรนำเสนอแนะนำหรือว่าทำความรู้จักกันนะครับผมแล้วผมรู้สึกว่า ผลลัพธ์เนี่ยจะเป็นไปอย่าง ดีเกินคาด ถ้าเกิดสำหรับตัวคุณเองเนี่ยคุณเองคิดว่ามันไม่ได้หรือมันไม่ดีหรือมันน่าจะไม่มีโอกาสแล้วเนี่ยคุณได้Knight of Swords นะฮะ Knight of Swords เป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะ move forward เดินหน้า ซึ่งมันเป็นพลังงานของเรื่องของความสำเร็จ แล้วคุณได้ Three of Wands ผมเชื่อว่าในช่วงของ สัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่ ดีมากๆสำหรับชาวราศีมังกรที่จะเดินหน้าเรื่องของความสัมพันธ์ ระหว่างตัวคุณกับ partner ของคุณครับนะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นใน ช่วงสัปดาห์นี้นะครับ <coughs> พลังงานจักรวาลภาพรวมของตัวคุณ โอเค สถานการณ์ภาพรวมของสัปดาห์นี้นะฮะ ตัวคุณเองได้ Ten of Pentacles Eight of Cups แล้วก็ Five of Cups นะฮะ ในสถานการณ์ในช่วงก่อนแล้วก็ Valentine's แล้วก็หลังวัน Valentine's เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นช่วงก่อนเนี่ยตัวคุณเองเหมือนกับคุณเองจะมีโอกาสได้ไปพบกับ โชคดีนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นระยะยาวนะครับผมเป็นโชคดีเรื่องของการเงินหรือว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระยะยาว คงจะมีการตัดสินใจหรือคงจะมีการพูดคุยกันทำความสัมพันธ์ให้จริงจังขึ้นเตรียมตัวเพื่อที่จะเดินหน้า ในช่วงของก่อนวันวาเลนไทน์เนี่ย ผมรู้สึกว่าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่นานแล้วเนี่ยจะมีโอกาสจะได้ประโยชน์ค่อนข้างมาก แล้วก็จะมีการพูดคุยตกลงกันในเรื่องของแผน ระยะยาวว่าจะเอายังไงกับในเรื่องของความสัมพันธ์ ผมรู้สึกว่าณจุดนี้ Ten of Pentacles นะมันเหมือนกับตัวคุณเอง มองภาพรวมความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ผมคิดว่าสำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วนะมันเหมือนกับคุณเองมองย้อนกลับ ไปในอดีต แล้วดูว่าคุณเองจะเอายังไงต่อในอนาคตนะครับผมสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีมีเกณฑ์ที่จะเดินต่อ แล้วผมรู้สึกว่ามีเกณฑ์ที่จะลงหลักปักฐานเป็นความสัมพันธ์ในระยะยาวนะฮะด้วยพลังงานของ Ten of Pentacles แล้วก็สำหรับใครที่เหมือนกับอยู่ในความสัมพันธ์ที่เลิกลาหรือว่าไม่ค่อยดีเนี่ยผมคิดว่าคุณเองจะได้ขมวดปมและจบปัญหาตรงนี้ได้นะคุณเองจะได้เป็นอิสระแล้วผมรู้สึกว่าคุณเองอาจจะต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนที่จะถึงวันวาเลนไทน์ด้วยพลังงานของ Ten of Pentacles นะฮะ ในช่วงวันวาเลนไทน์เลยนะคุณได้ Eight of Cups Eight of Cups เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองตัดสินใจอย่างแน่วแน่และมั่นคง ผมคิดว่าในช่วงวันวาเลนไทน์ซึ่ง ถือว่าเป็นวันที่สำคัญเหมือนกันสำหรับ คนที่อยู่ที่นี่ที่สหรัฐอเมริกานะครับผมก็ผมเชื่อว่าก็มีเทศกาลอยู่ทั่วโลกแต่ที่นี่เขาค่อนข้างที่จะ เหมือนกับมอบโอกาสหยิบยื่นความเมตตาหรือผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นการทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้เกิดคำมั่นสัญญาหรือ commitment ในสถานการณ์นี้ Eight of Cups เนี่ยเหมือนกับตัวคุณเองได้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง partner ของคุณจะตัดสินใจบางอย่าง อย่าง ละเอียดละออถี่ถ้วนพิถีพิถันในส่วนนั้น แล้วผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับความสัมพันธ์ด้วยพลังงานของ Eight of Cups นะฮะ หลังจากวัน Valentine's เนี่ยคุณได้ Five of Cups <laughs> ในช่วง Five of Cups เนี่ยหลังจาก Valentine ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่ เขาเรียกว่า off หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่คลาดเคลื่อนในการพูดคุยกันนะมันเหมือนกับในช่วงก่อนวาเลนไทน์ดูค่อนข้างที่จะมั่นคงในจุดของวันวาเลนไทน์ก็ดูเหมือนจะ เขาเรียกอะไรมีปัญหาเขาเรียกอะไรสามารถเดินหน้าในการแก้ไขปัญหาได้ แต่ในช่วง หลังวาเลนไทน์เนี่ย คุณได้ Five of Cups พลังงาน Five of Cups เนี่ย หลายๆคนเนี่ยชอบ เขาเรียกอะไร มองดูว่ามันเป็นพลังงานในแง่ลบ แต่ผมคิดว่า Five of Cups เนี่ยจริงๆ แล้วเต็มไปด้วยโอกาสนะฮะ Five of Cups หมายถึงอะไร Five of Cups หมายถึงมีบางสิ่งบางอย่างที่ สูญหายไป และมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงเหลืออยู่ ผมคิดว่า สิ่งที่สูญหายไปอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมกับตัวคุณนะฮะซึ่งแน่นอนแหละบางคนอาจจะเสียดายความสัมพันธ์ที่มีมายาวนานหรืออาจจะเสียดายเวลาที่ใช้ร่วมกันหรือว่ามีบางอย่างที่ตัวคุณเองรู้สึกยังเสียใจหรือยังติดอยู่ในความสัมพันธ์ลึกๆอยู่ในความรู้สึกลึกๆอยู่จริงๆ ถึงแม้ว่ามันอาจจะคุณบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรมันผ่านมานานแล้วแต่ว่าคุณเองก็ยังนึกถึงอยู่หรือแม้กระทั่งตัว partner ของคุณก็ยังทำให้คุณนึกถึงอยู่เช่นเดียวกันนะฮะในสถานการณ์นี้แต่ผม บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าพลังงานของ Five of Cups เนี่ยมันเป็นพลังงานที่สร้างโอกาสให้กับตัวคุณถามว่ายังไงครับแทนที่ตัวคุณเองเนี่ยจะมองในส่วนที่ตัวคุณเสียไปนะครับผม อย่างเช่นสมมุติว่ามันมีแก้วนะฮะยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆสำหรับ Five of Cups ก็คือ สมมติว่าเรา มีถ้วยอยู่หรือมีแก้วอยู่5ใบนะครับผม มันล้มไปแล้ว3ใบ นะฮะแล้วมันยังคงเหลืออยู่2ใบเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าโอ้มันเสียไปตั้ง 60% หรือล้มไปแล้วตั้ง3เสียโอกาสบางอย่างไปตั้ง 3-4 อย่างนะ3อย่างแล้วกัน แต่ว่าผมกลับมองในมุมกลับกันว่าในบรรดาสิ่งที่มีสิ่งของ5อย่างเนี่ยเสียไป3อย่างเนี่ย ผมคิดว่าเราควรที่จะมองว่าเฮ้ยเดี๋ยว มันไม่ได้เสียหายทั้งหมด มันยังเหลืออีกตั้ง2นะครับผมเหลืออีกตั้ง2ก็คืออันที่1เลยคุณเองชิลๆได้ว่าโอเคไม่ต้องไปเริ่มนับ1ใหม่ไม่ต้องไปเริ่ม0ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่นะครับผมมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นประสบการณ์ให้คุณอยู่แล้วมีบางสิ่งบางอย่างที่สามารถเดินหน้าต่อในสถานการณ์นี้ได้แล้วนะฮะอันที่2คือ อีกอันหนึ่งก็คือเราเรียนรู้อะไรได้บ้างสำหรับ3อย่างที่สูญเสียไปยกตัวอย่างนะบางคนอาจจะเสียมากกว่านั้นแต่ว่าผมยกตัวอย่างว่ามันเหมือนกับแทนที่เราจะไปมองว่า ความรู้สึกของเราสูญเสียบางอย่างไป แทนที่เราจะมองมุมกลับกันว่าอ๋อโอเคมันยังเหลือแล้วมันยังเหลืออีกตั้งเท่านั้นเท่านี้นะผมคิดว่า แล้วก็ในสถานการณ์นี้ผมคิดว่า จะเป็นพลังงานที่เหมือนกับคุณเองคิดย้อนในเรื่องของ commitment บางอย่างผมมองว่าตัวคุณเองเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ เหมือนจะต้องแลกอะไรบางอย่างนะครับผมเราตอนนี้เนี่ยอยู่ใน การเริ่มต้นของวัฏจักรใหม่เริ่มต้นของดาวพลูโตซึ่งเดินหน้าเข้ามาในราศีกุมเรียบร้อยแล้วนะฮะ บางส่วนของพวกคุณเนี่ย คือบางราศีของพวกคุณเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้สนใจว่าพลูโตย้ายเข้าราศีกุมเพราะว่าไม่ได้เข้าไปมีอิทธิพลอะไรมากมายนะฮะแต่ว่าสำหรับใครนะครับผมที่รู้สึก มีความเปลี่ยนแปลงรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่คุณเองจับเขาเรียกอะไรจับความรู้สึกได้จับสัญชาตญาณบางคนมีบางคนไม่มีไม่เป็นไร คนที่จับสัญชาตญาณได้คุณจะรู้สึกความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลังจากวันที่ 20 มาเพราะว่าหลังวันที่ 20 เนี่ยดาวพลูโตได้ย้ายจากราศีมังกรไปเป็นราศีกุมเรียบร้อยแล้วนะฮะบางคนจะจับสัญญาณได้บางคนนี้ในเรื่องของการเงินก็ดีเนี่ยในวันที่ 20 ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าว้าวคือแบบมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมอาจจะถือว่าเป็นช่วงสั้นๆนะฮะแต่ว่าผมอยากจะให้บอกว่าแบบบางส่วนของพวกคุณนะฮะ อย่างตัวของผมเองเนี่ยไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ยมันไปมีอิทธิพลกับเรือนที่ 8 เรือนของเงินเรือนของมรดกเรือนของทรัพย์สินเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงวันที่ 20 เนี่ยเป็นช่วงที่แบบ มี การลงทุนบางอย่างของผมเนี่ยมันก้าวกระโดดมากเลยมันพุ่งปื๊ดไปเลยนะฮะ การลงทุนตรงนั้นก็คือหุ้นนั่นเองนะฮะ หุ้นขึ้นในช่วงวันที่ 20 นะฮะประหลาดใจมากๆนะครับผมซึ่ง ไอ้ส่วนเหล่านั้นเนี่ยมันเหมือนกับ มันเป็นโอกาสใหม่มันเป็นโอกาสของพวกคุณมันเป็นโอกาสของพวกผมเพราะว่าทุกคนบางคนอาจจะสงสัยหมอคะเอ๊ะดาวพลูโตมันย้ายเข้าราศีกุมแล้วเกี่ยวอะไรกับหนูที่ไม่ใช่ราศีกุมจริงๆแล้วดาวที่ย้ายเข้าราศีใดเนี่ยก็มีอิทธิพลกับตัวทุกๆคนที่ มีอิทธิพลทั้ง10คนทุกคนนะไม่ว่าจะอยู่ในราศีกุมหรือไม่ก็ตามแต่ว่าในส่วนของชาวที่เป็นชาวราศีกุมเนี่ยอิทธิพลเนี่ยจะตรงตัวเข้าไปในเรือนที่เป็นเรือนลัคนาของพวกเขาเหล่านั้นนะครับผมแต่ในลักษณะของคนที่อยู่ในราศีอื่นๆเนี่ยก็จะ มีอิทธิพลในเรื่องของการเงินคู่หรือว่าครอบครัวการงานแตกต่างกันไปแล้วแต่ว่า ราศีกุมนั้นเป็นเจ้าเรือนใดๆของ บุคคลเหล่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดาวย้ายเข้าราศีอะไร อิทธิพลเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะเข้าย้ายเข้าในราศีนั้นๆนะดาวย้ายเนี่ยมีเขาเรียกมีอิทธิพล ทุกๆราศีนะครับมันขึ้นอยู่กับว่า ในราศีนั้นน่ะมันเป็นเรื่องใดของชีวิตของคุณนั่นเองนะแค่นี้สำหรับผมนะในช่วงวันที่ 20 ที่ผมได้ทดสอบสมมติฐานนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกแหละ ผมศึกษาโหราศาสตร์ใช่ไหมแต่ว่าผมก็เป็นวิศวกรด้วยเพราะฉะนั้นผมชอบที่จะเอาไป ผมมองไอ้ตัวโหราศาสตร์เนี่ยว่าเป็นเหมือนกับสถิติ เหมือน stat ที่แบบดูซิว่า อิทธิพลหรือ correlation หรือความสอดคล้องกันระหว่างสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยมันสอดคล้องกันขนาดไหนซึ่ง มันน่าแปลกใจมากที่บางสิ่งบางอย่างพอลามันเกิดขึ้นแล้วอ่ะมันมีอิทธิพลมันหาสาเหตุยังไม่ได้นะครับผมเชื่อว่ามันมีสาเหตุแต่มันยังหาสาเหตุไม่ได้แล้วมันเป็นอย่างนั้นตามที่โหราศาสตร์ได้ทำนายทายทักไว้นั่นเองนะฮะคราวนี้ ก็นั่นเป็นลักษณะหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่าผมรู้สึกแหละว่ายังไงเนี่ยในวันที่ 20 เนี่ยเรื่องของการเงินหรืออะไรเนี่ยมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมและปรากฏว่ามันเปลี่ยนแปลงในด้านบวกนั่นเองนะฮะ <coughs> โอเค สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าแล้วของคุณล่ะเปลี่ยนในเรื่องไหนดาวพลูโตย้ายแล้วมีอิทธิพลในเรื่องใดนะฮะก็ ติดตามช่องหมอปองไว้ก็ได้นะฮะถ้าไม่ได้สนไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้มีรายละเอียดที่อยากจะถามอะไรขนาดนั้นก็กดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้นะฮะฟังทั่วไปก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครมีปัญหาแล้วอยากปรึกษาลึกๆนะครับผมอยากจะแก้ไขปัญหาของตัวคุณเอง อยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์อยากจะลงทุนหรือว่าทำอะไรงั้นก็ปรึกษาส่วนตัวนะครับผม add ไลน์หมอปอง MORPONG 999 และอย่างที่รู้นะฮะหมอปองไม่ได้มีความรู้ในเฉพาะเรื่องของ Tarot Card นะครับผมแต่ว่ามีความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ที่พูดไปทั้งหมดนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีแค่ความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์อย่างเดียวนะฮะมีความรู้ในเรื่องของการลงทุนนะครับผมมีความรู้ในเรื่องของการ ทำอสังหาริมทรัพย์นะครับผมให้เช่าหรือว่า อยู่ในวงการของอสังหาริมทรัพย์นี่มาก็ 20 ปีนะครับผมก็เริ่มพอๆกับการทำงานนะฮะทำงานใน เป็นวิศวกรโรงงานเนี่ยก็ 20 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าคงจะช่วยเหลือคุณได้ในทุกๆแง่มุมนะฮะโอเคคราวนี้พลังงานภาพรวมเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวเราไปดูพลังงานของ เดี๋ยวจริงๆแล้วผมอยากจะเช็คอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราผมเอา เขาเรียกอะไรดี aspect ที่น่าสนใจเอามาฝากกันแล้วกันนะฮะโอเคนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค <coughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะ พูดเรื่องของ aspect ที่เกี่ยวข้องกับการย้ายดาวนิดหนึ่งนะฮะ ก็หวังว่าคงจะถูกใจกันทุกคนนะ โอเค อันนี้ผมเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากนะฮะในเชิงของโหราศาสตร์นะครับผม อันนี้เป็นบทความซึ่งผมจะเจาะลึกใน 4 ราศีที่มีอิทธิพลเวลาดาวพลูโตย้ายเข้านะครับผม ดาวพลูโตเนี่ยย้ายเข้าราศีกุมเนี่ย เป็นเริ่มตั้งแต่ปี 2024 นี้นะครับผมไปจนถึงปี 2044 สิริรวมใช้เวลาประมาณ 20 ปีนะ ในนี้เขาบอกว่าอะไรดี These four zodiac signs will be affected by Pluto in Aquarius the most 2020 to 2044. Basically they said it's the end of the world as we know it ก็คือมันเป็นจุดจบของโลกที่เราเคยรู้กันนะครับผมมันหมายถึงอะไร มันหมายถึงจะเกิดสิ่งใหม่ๆ จะเกิดการเปลี่ยนแปลง transformation เกิดขึ้นนะครับผม อย่างที่บอกว่าพลูโตเนี่ยมันเป็นดาวที่น่าสนใจมากๆ เพราะมันอยู่ในราศีนั้นเนี่ย อยู่ในเรือนเรือนหนึ่งหรือราศีหนึ่งเนี่ย 20 ปีนะครับผม คุณลองดูว่าถ้าเกิดคุณเองมีอายุ 100 ปีเนี่ย ดาวพลูโตจะอยู่ใน แค่ประมาณไม่เกิน 4-5 เรือน สมมติว่าคุณอายุ 80 มีอายุถึง 80 ก็จะใช้เวลาประมาณ 4 เรือนนะครับผม หรือเต็มที่ถ้าคุณอายุครบ100 ปีเนี่ยก็จะ 5 เรือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ดาวพลูโตย้ายเข้าเรือนไหน บางคนแจ็คพอตนะแจ็คพอตยังไงแจ็คพอตในมันย้ายเข้าในเรือนการเงินของคุณเนี่ยก็พูดง่ายๆว่าเรือนการเงินเนี่ยก็จะถูกพลังงานของดาวพลูโตเนี่ยผลักดันค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับใครที่เผอิญพลูโตส่งผลดีต่อตัวคุณเองเนี่ยก็จะร่ำรวยนะฮะจะแบบพุ่งทะยานเลยในช่วงนั้น ซึ่งไอ้จุดนี้เนี่ย สำหรับตัวคุณเองเนี่ย แล้วแต่ว่าตัวคุณเองอยู่ในราศีใดนะฮะถ้าอยากทราบก็เดี๋ยวปรึกษาส่วนตัวมา แต่ว่า ผมใช้ประสบการณ์ซึ่งไม่ใช่ของผมนะฮะผมใช้ประสบการณ์ของคุณพ่อของผมเนี่ย ผมไปดูในชาร์ตของเขาแล้ว พลูโตเนี่ยเขาย้ายเข้าในเรือนที่2นะครับผมช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่คุณพ่อผมอะทำธุรกิจอะไรจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเลย คือเป็น 20 ปีเป็นเขาเรียกอะไรดี เป็น 2 ทศวรรษที่เขาสามารถสร้างรายได้ได้แบบมหาศาลนะฮะ นั่นก็คือโชคดีของคุณพ่อนะไม่ใช่ของผมนะ <laughs> โอเค คราวนี้ โอเค เดี๋ยวเขาบอกว่าอะไรบ้าง Pluto may consider Lord of the Underworld, but you should never judge a book by its cover. Despite being the planet of the death and rebirth, Pluto impact is largely neutral rather than inherent positive or negative. เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยชื่อไอตัวดาวพลูโตเนี่ยบางคนเขาอาจจะกลัวว่าแบบโอ้เป็น the death ใช่ไหมถ้าเป็น Tarot card เนี่ย ถ้าเป็นไพ่ Tarot เนี่ย พลูโตมันเท่ากับ the death แล้วคนถ้าคนแบบเหมือนกับรู้น้อยๆเนี่ย the death ก็หมายถึงความตาย death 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 ใช่ไหมจริงๆแล้วคำว่า the death เนี่ยมันเป็นเรื่องของ transformation เป็นการเปลี่ยนเป็นจุดที่เหมือนกับยังไม่ settle ไม่คงที่ก็คือจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งคุณ you are on the move นั่นเอง คือมันแปลว่า you are on the move คุณอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง เพียงแต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเท่านั้นนะฮะ คราวนี้เนี่ยเขาบอกอะไร Pluto's impact is largely neutral rather than inherent positive or negative นะฮะ คือจริงๆเขามองว่า Pluto เนี่ยไม่ได้มีผลบวกหรือผลลบ จริงๆ คือมันเป็นกลางๆ มันขึ้นอยู่กับว่าพลูโตในชาร์ตของตัวคุณเองอ่ะมันส่งผลดีหรือมันส่งผลไม่ดีเท่านั้นเองนะครับ Death and rebirth can mean many things such as give and take, start and stop, as well as ending and beginning. Just when you think you know all it's you know, Pluto shines the light all secrets lingering in the shadows. เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า Pluto เนี่ยshines a light on all secrets ก็คือ Pluto เนี่ยเข้ามา เขาเรียกอะไร ฉายไฟหรือส่องสว่างหรือเปล่งประกายตัวความลับ secrets นะของสิ่งที่คุณไม่รู้ในเรือนเรือนนั้น เช่นอะไร คือพูดง่ายๆว่าตอนที่ Pluto เข้าในเรือนที่ 2 ของคุณพ่อผมเนี่ย ก็มาเขาเรียกอะไรมาส่องสว่างนะฮะมาฉายแสง ในเรือนการเงินก็คือฉายแสงส่วนของโอกาสต่างๆ ที่อยู่ในเรือนการเงินของคุณพ่อของผม เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเงินเขาก็จะเห็นวิธีอ๋อจับตรงนี้มาทำตรงนี้ดิเอาตรงนี้ไปใส่ตรงนู้นโยกย้ายโยกย้ายแล้วก็ได้เงินมาเป็นจำนวนมากนั่นเองนะฮะ คราวนี้มันเหมือนกับอะไรดี เขาบอกว่า lifting the rock and showing all the pest schooling underneath. You can't deny the truth once Pluto makes a start right at you. คือพูดง่ายๆว่าเวลาพลูโตมาเนี่ย มันเหมือนกับทุกคือให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งว่าเวลาดาวพลูโตมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่สามารถปฏิเสธได้ พลูโตเนี่ยอย่างที่คุณบอกว่ามันคือ the death the death เพราะอะไรครับ เพราะอะไร เพราะอะไรครับ เพราะอะไร มีใครรู้ไหม คุณเองเขาเรียก คุณเองปฏิเสธไม่ได้ It's undeniable, it's inevitable ก็คือไม่สามารถปฏิเสธได้ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคือเหมือนกับความตาย ทุกคนต้องตายเหมือนกัน ตายเร็วตายช้านะฮะ เออเหมือนกับ ทุกคนต้องผ่าน process นี้ทุกคนต้องผ่านไอตัวเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับผมโอเคไหม แล้วเขาบอกอะไรครับว่า Pluto is generational planet. It shapes larger trends of humanity. แทนที่ตัวคุณเองจะกลัวว่าพลูโตเนี่ยจะเข้ามาทำอะไรตัวคุณเองหลักๆ แล้วเนี่ยพลูโตจริงๆแล้วมันเป็นภาพรวมของ generational มันแปลว่าอะไรหมอ ผมมองว่าดาวพลูโตเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลโดยตรง 1 ต่อ 1 กับคุณ แต่มันส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม สมมุติว่า อย่างเช่นพลูโตเข้าในเรือนของการงานของคุณเนี่ย คือพูดง่ายๆว่าคุณเองก็อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหโดนไล่ออกลาออกจากงานหรืออะไรลักษณะนั้นแต่เป็นลักษณะที่แต่บางคนถ้าเกิดมีอิทธิพลมากๆเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะนั้น หรืออาจจะถูกบีบอะไรลักษณะนั้น หรือคุณเองอาจจะเปลี่ยนแนวคิดของตัวคุณไปทำอย่างอื่นเลยก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วอย่างที่ผมมองว่าจริงๆ คนส่วนใหญ่พลูโตเนี่ยเวลาเขามีอิทธิพลต่อเรือนการงานของคุณก็อาจจะเป็นลักษณะที่เหมือนกับ AI แล้วกันเข้ามาเปลี่ยนแปลงหรือเข้ามามีบทบาทในการทำงานของตัวคุณ คือมีสิ่งใหม่ ๆ เข้ามาทำงานตัวคุณ ผมยกตัวอย่างแล้วกันเอาไงดีนะ สมมุติว่าผมเปิดร้านอาหารละกัน สมมุติว่าผมเปิดร้านอาหาร หรือ เปิดร้านอาหาร โดยทั่วไปแล้วจะมีแขกเข้ามากินในร้านของผมใช่ไหมก็เป็นลักษณะนั้น แต่ว่าเวลามีพลูโตเข้ามาเนี่ย มันอาจจะเป็นลักษณะที่แขกอาจจะไม่ได้เข้ามาในร้านแล้ว แต่ธุรกิจยังดำเนินอยู่ ก็หมายความว่าอะไร หมายความว่าธุรกิจผมอาจจะเปลี่ยนไปเป็น delivery อาจจะเป็นเหมือนกับ ghost restaurant ก็คือไม่ได้มีหน้าร้านนะครับผม แล้วก็ทำอาหารส่ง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 นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นวิธีหนึ่ง แต่ว่ามันถูก disrupt หรือว่ามันถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับ หรืออาจจะเป็นพูดในเรื่องของการเงินก็ได้นะฮะ ใครหลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ยินในเรื่องของ digital currency หรือว่าเงินสกุลดิจิตอลทั้งหลายนะฮะก็อาจจะเข้ามามีบทบาทแทนที่เราจะใช้เงินกระดาษ paper นะครับผมเงินที่เป็นกระดาษ เราก็ไปใช้เงินที่เป็นใน wallet ที่เป็นดิจิตอลแทนนะครับผมแต่ผมเชื่อว่ายังไงระบบเดิมก็ยังอยู่ เพียงแต่ว่าความสำคัญมันอาจจะแตกต่างกันลงไป เช่น ผมไม่คิดว่ามันหายไปเลย แต่ความนิยมอาจจะแตกต่างกัน อย่างเช่น เทปคาสเซ็ตถ้าคุณรุ่นผมคุณจะ เขาเรียกอะไรจะรู้จักเทปคาสเซ็ตนะฮะหรือคุณรุ่นพ่อผมหรือก่อนหน้านั้นก็แล้วแต่เนี่ยคุณยังทันในรุ่นของเทปคาสเซ็ตใช่ไหม ยังมีเขาเรียกอะไรนะซาวเบลนะฮะซาวเบลของยี่ห้อที่ดังมากๆตอนนั้นก็คือไอว่าใช่ไหม ซาวเบล หลังจาก Aiwa ก็น่าจะเป็น ที่คู่กันไปก็จะเป็น Sony Walkman ใช่ไหมเป็นลักษณะนั้นนะฮะแต่ว่ามันก็เปลี่ยนไปเห็นปะตอนนี้ Apple ก็ disrupt ไอตัว เปลี่ยนเรื่องของSoundbound ไปเป็นเรื่องของ MP3 นะฮะ MP3 player พวกนั้นนะฮะแล้วเดี๋ยวนี้เป็น Spotify เป็นลักษณะที่นี่แหละสิ่งเหล่านั้นยังอยู่คุณเองก็ยังฟังเพลงแบบ เขาเรียกอะไรที่เป็น Soundbound ที่ออกไปข้างนอกนะฮะเพียงแต่ว่าคุณเองไม่ได้ถือเป็นเทปคาสเซ็ตใช่ไหมก็มีการเปลี่ยนแปลงคุณเองก็ เป็นเขาเรียกอะไรตอนแรกก็โหลดเข้าไปในเครื่องใช่ไหมตอนนี้ไม่ต้องโหลดแล้วตอนนี้ใช้สตรีมมิ่งฟัง YouTube หรืออะไรพวกนี้ไม่ต้องมีอะไรแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตแค่นั้นเองนั่นแหละเป็นลักษณะนั้นนั่นคือการเปลี่ยนแปลง ของ Pluto ถามว่าคนยังฟังเพลงอยู่ไหมก็ยังฟังอยู่เพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบไปแล้วรอบนี้ผมรู้สึกว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Digital Currency นะฮะสำหรับนักลงทุนทั้งหลายหรือว่าใครที่ อย่างเรื่องของ AI นะใครที่ทำงานเนี่ยก็อาจจะมีเข้ามามีบทบาทมากขึ้นมากๆนะครับผมโอเคไหมน่าจะเป็นลักษณะของ Pluto นะฮะ คราวนี้ถ้าผมจะพูดเจาะลึกลงไปเดี๋ยวเรามาดูพลังงานใน รายละเอียดในแต่ละของราศีกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูพลังงานในรายราศีมาดูกันนะฮะ โอเค